สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีภูค่ะ
โจปิตภพครับ
คุณผู้ชมนะคะเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะครับปวดขาทั้งคืนเลยเพราะว่าหยุดไป2วันไม่ได้กินตัวคอลลาเจนคุณภาพดีคอลลาเจนเกรด A นะคะ คอลลาเจนนี้ก็คือนี่คุณผู้ชมนะก็คือวีเจนโอ้ยกูงงไปหมดแล้ว <laughs> มันนี่
วีเจน4พลัส
วีเจน C+ เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไม่ได้นอนเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเกิดได้กินนะจะไม่มีอาการปวดขาพอดีเนี่ยมันหยุดไป2วันก็เลยไม่ได้กินคิดถึงเขามากคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนิดนึงนะคะ
เป็นคอลลาเจนไม่เหม็นคาวด้วยนะ
ไม่เหม็นคาวหลายคนเนี่ย inbox มาถามบอกแม่ทำไมหนูกินคอลลาเจนแล้วหนูเหม็นคาว
ครับ
ขนาดหนูซื้อกระปุกหนึ่งก็หลายร้อยแล้วก็เหม็นคาว
ครับ
เหม็นคาวหมดค่ะลูกคอลลาเจนยังไงก็เหม็นคาวมันไม่สามารถที่จะกลบความคาวได้มันไม่สามารถที่จะมาเป็นน้ำเปล่าได้ ยังไงก็ต้องมีกลิ่นคาวถ้าสกัดจากปลานะคะแล้วก็บางคนบอกว่าแม่ทำไมหนูซื้อเนี่ยก็หลายเป็นพันเลยนะทำไมหนูกินแล้วหนูอ้วนเพราะว่ามันผสมแป้งนะคะตัวคอลลาเจนใส่นิดเดียวผสมแป้งลงไปแต่ตัวคอลลาเจนยี่ห้อนี้เขาไม่ผสมอะไรเลยเป็นคอลลาเจน pure ๆเป็น type 3 กับ type 2นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลในการที่จะได้รับเนี่ยมันเกือบ 100% ก็คือมันจะเห็นผลกินไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันเอาไปใช้งานได้
ครับ
90% บางเจ้าเนี่ยแค่ 30 20 10% แต่นี่คือ 90% นะคุณผู้ชมแล้วคอลลาเจนที่ดีเนี่ยนะคะต้องกินคู่กับวิตามินซีเขาใส่มาให้เรียบร้อยเลยในตัวเบอร์รี่มันมีวิตามินซีที่สูงอยู่แล้วพอคอลลาเจนเจอวิตามินซีเสร็จปั๊บเนี่ยกลไกในการทำงานเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ประสิทธิภาพเนี่ย ดูดซึมได้ 90% แล้วก็เห็นผลได้แบบว่าทันตาเห็นเลยทีเดียว
ครับ
เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาประสบอุบัติเหตุทางกระดูกปวดเมื่อย
ครับ
นะคะต้องไปนอนรีดเส้นบ่อยๆเนี่ยกินตัวนี้น้ำในข้อต่อน้อยกระดูกแตกกระดูกเปราะกระดูกพรุนอายุเท่าไหร่วัยไหนกินได้หมดเพราะว่ามันอร่อยวันนี้มาพร้อมโปรจัดเต็มค่ะ
ครับ โปรโมชั่นวันนี้เลยนะครับทางด้านของวีเจน4พัทของเราเอง1กล่องปกติราคา 1,190 บาทนะครับวันนี้พิเศษเหลือเพียงแค่999 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะได้รับฟรีนะฮะกับทางด้านของวีเจนคอลลาเจนพัทเป็นเพียวคอลลาเจนไปอีก2กระปุกนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงเนี่ยสำหรับแฟนรายการของเราคุณผู้ชมได้เพียวคอลลาเจนไป2กระปุกแล้วคุณจะได้นี่เลยครับอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือทางด้านของวีเจน Whitening Plus Cream ครับที่จะมาดูแลให้ความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็รูขุมขนที่ดีขึ้น
ค่ะ
ฝ้าจางลงผิวกระจ่างใสนะฮะอันนี้ไปใช้ได้เลยและก็แถมให้อีกหนึ่งสิทธิ์เหมือนกันอีกสำหรับแฟนรายการเราครับโปรนี้ก็คือจะได้ดูดวงฟรีอีก1สิทธิ์นะฮะโดยสแกน
ค่ะ
QR Code นัดดูดวงได้เลยทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นเองนะครับนะใครที่สนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้นะครับ
ค่ะ
064 782 4446 นะครับหรือที่อีกหนึ่งเบอร์ครับ 081 559 7826 รวมไปถึงที่ Line @vgen88 นะฮะแล้วก็ Facebook VGen ไทยช่องทางอื่นๆก็มีเหมือนกันครับ Shopee Lazada หรือจะเป็น True Shopping ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันจ้า
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกค่ะ
มาในช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะครับไปดูเลยดีกว่านะฮะทัวร์ลงแน็ก ชาลีครับตอบคำถามหลังเลิกเก๋ไก๋แล้วสละโสดบอกว่ายอมตอนนี้โสดไปที่เรียบร้อยแล้วยอมพูดแล้วนะฮะ
ดูก็รู้เลยว่าโสด
เหมือนโยนความผิดให้กับฝ่ายหญิงทัวร์ไปลงแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
จากกรณีที่แน็ก ชาลีเองนะครับได้ออกมายืนยันถึงความสัมพันธ์กับเก๋ไก๋สไลเดอร์ว่าได้มีการยุติกันแค่นี้แน็กยอมรับว่าเศร้าแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเก๋ไก๋นะเบื่อแน็กและก็สาเหตุหลักๆที่เลิกกันไม่ได้มาจากแน็กและแน็กก็ไม่ใช่คนทิ้งเก๋ไก๋ก่อนที่แน็กจะบอกว่าตอนท้ายหน้าของการสัมภาษณ์บอกว่าเราเลิกกันด้วยดีและทุกอย่างไม่ใช่คอนเทนต์นั่นเองนะครับบอกว่าอย่างไรก็ตามเองเนี่ยนะครับกับการเกิดดราม่าตามมามันมีแน่นอนเพราะหลายเพจเริ่มมีคอมเมนต์เข้าไปโจมตีเก๋ไก๋หาว่าเก๋ไก๋ขี้เบื่อบ้างแน็กเก็บความรู้สึกไว้มากมายบ้างแหละบางคนบอกว่าถ้าไม่สุดจริงก็คงไม่พูดออกมาหรือว่าเก๋ไก๋ชอบเล่นกับความรู้สึกของคนบ้างแหละประมาณนี้นะครับและเก๋ไก๋ก็ต้องเจอกับคนที่ตรงๆแบบแน็กอีกนะฮะแน็กก็ซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองแล้วเก๋ไก๋ล่ะนะ คอมเมนต์ต่างๆว่าโน่นนี่นั่นจนเป็นทัวร์ลงกับเก๋ไก๋ไปนะครับซึ่งในขณะเดียวกันเองเนี่ยก็มีคนบอกว่าคำสัมภาษณ์ของแน็กนั้นเนี่ยไม่โอเคเลยแค่บอกว่าไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันก็จบแต่กลับพยายามบอกปัดว่าไม่ใช่แน็กที่เป็นคนทิ้งแต่เป็นฝ่ายเก๋ไก๋ที่เบื่อแน็กนะฮะเก๋ไก๋เนี่ยบล็อกไม่มีเหตุผลเลยทั้งที่คนเป็นแฟนกันจะโกรธกันงอนกันมาเป็นเรื่องปกติแน็กก็พยายามบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแมนๆจริงๆอายุใน30แล้วทำเหมือนคนพูดตรงแต่เนียนให้ทัวร์ไปลงเก๋ไก๋ทางอ้อมนั่นเองครับ
ค่ะนะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะมันคนละเส้นเป็นคู่ขนานนะคะมันไปเจอกันไม่ได้หรอกค่ะ นะชาลีเนี่ยเขาก็ต้องได้แฟนที่เป็นดารา
ครับ
เหมือนกันนะคะ น้องก็ต้องได้แฟนที่เป็นดารานะคะไม่ใช่เน็ตไอดอลดาราเหมือนกัน
ครับ
ถึงมันจะเข้าใจกันได้มากกว่าน้องเก๋ไก๋เพราะน้องเก๋ไก๋เนี่ยเขาเลี้ยงในครอบครัวปกติ เด็กที่ถูกเลี้ยงในกองถ่ายเด็กที่โตมาจากในกองถ่ายแล้วโด่งดังมาตั้งแต่เด็กเนี่ย พฤติกรรมก็จะไม่เหมือนเด็กปกติทั่วไป
ครับ
แต่โดยส่วนตัวเคยสัมภาษณ์น้องแน็ก ชาลีนะคะเขาก็เป็นเด็กน่ารักนั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่า <coughs> เขาอาจจะน่ารักกับเราเพราะว่าเราเป็นนักข่าว นะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนตรงๆเป็นคนตรงๆไม่มีอะไรอ้อมค้อมก็เป็นเด็กตรงๆอ่ะเป็นเด็กโตในกองถ่ายอ่ะนะคะเป็นพระเอกดังมาตั้งแต่เด็กๆในกองถ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องหาแฟนที่เป็นระดับนางเอกด้วยกันแล้วมันจะอยู่กันได้ยาวแล้วก็จะอยู่กันได้ยืดเพราะว่าถ้าเขาไปหาคนที่มัน อีกไลฟ์สไตล์หนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
เดือนหนึ่งก็ไปแล้วนะเดือน2เดือนก็ไปแล้วนะคะไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันมันก็จบค่ะนะคะ
ครับนะฮะอ่ะมาดูอีกประเด็นหนึ่งดีกว่าครับเตตะวันฮะนะก็บอกเลยครับมีลงรูปไปปุ๊บเนี่ยใบเฟิร์นนะเจอแซะเลยว่าดูสนิทเกินหน้าเกินตาไปนะฮะ
ค่ะ
อาจจะเล่นละครด้วยกันหรือเล่นซีรีส์ด้วยกันก็ได้นะเกิดเป็นประเด็นดราม่าครับหลังจากที่2นักแสดงนะอย่างทางด้านของเตตะวันแล้วก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับได้มีโอกาสพบปะแล้วก็ร่วมงานแฟชั่นที่ปารีสแล้วก็ทางด้านของเตตะวันเองได้รับหน้าที่เป็นตากล้องให้กับสาวใบเฟิร์นด้วยและทั้งคู่ก็ต่างโพสต์ภาพที่ถ่ายไว้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของแต่ละฝ่ายนะฮะซึ่งนะครับโดยใบเฟิร์นเองเนี่ย มีการโพสต์ภาพสุดเก๋จากฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของหนุ่มเตตะวันพร้อมแคปชั่นบอกว่ารูปโดยเพื่อนใหม่แล้วก็แท็กมาที่ IG ของเตตะวันนะครับในขณะที่ฝ่ายชายก็ลงภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่าเดินถ่ายรูปเล่นแต่แบบไม่ใช่เล่นๆนะฮะแต่ว่าก็ไม่วายครับมีเกรียนคีย์บอร์ดเข้าไปคอมเมนต์เหมือนกันนะฮะวิจารณ์ความสนิทสนมของทั้งคู่โดยพิมพ์ว่าคิดว่าการใช้ชีวิตด้วยกัน3วันในปารีสคงทำให้ทั้งใบเฟิร์นและก็ตะวันเนี่ยมี spark ถูกใจชอบกันเป็นพื้นฐานกันไว้แล้วเพราะดูจากผู้ชายโพสต์รูปผู้หญิงขึ้น IG แล้วก็แท็กแบบไม่เกรงใจแฟนใบเฟิร์นเลยนะฮะคือนาย ณภัทรนะฮะก็โพสต์รูปที่ฝ่ายส่วนใบเฟิร์นเองก็โพสต์รูปที่ฝ่ายชายเนี่ยถ่ายให้แต่วันเกิดแล้วขนาดรูปกับวันเกิดของนาย ณภัทรยังมาลงทีหลังเลยแต่ลงรูปเพื่อนถ่ายให้ก่อนนะครับแล้วก็ยังมีนะครับโพสต์นะคำพูดเกี่ยวกับการตอบโต้กันแบบไม่เกรงใจที่คนที่เป็นแฟนตัวจริงเพราะตะวันทั้งหล่อแล้วก็ถ่ายรูปก็เก่งแล้วก็
อืม
friendly ด้วยนะครับล่าสุดเองเนี่ยนะฮะมันก็เป็นดราม่าแบบงงๆนะเรื่องนี้นะครับเตตะวันเองก็ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเจ้าตัวได้มีการแชร์ภาพคอมเมนต์ดราม่าดังกล่าวใน Twitter นะครับพร้อมกับระบุข้อความฟาดกลับบอกว่าไม่ได้เป็นหมอแต่อยากแนะนำให้คุยกับคนรอบตัวเยอะๆออกไปเจอสังคมไปทำสิ่งที่ชอบส่วนเรื่องงาน เรื่องงานประพันธ์รู้สึกเนื้อเรื่องค่อนข้างจะล้าสมัยหน่อยนะแล้วก็พอดแบบว่า
พล็อต
โฮเยอะไปหน่อยนะฮะขอตีกลับก่อนนะครับยังไม่ผ่านนะหลังจากที่โพสต์ของหนุ่มเตตะวันก็โพสต์ไปปุ๊บก็ถูกแชร์ออกไปเยอะมากเลยทำเอาแฟนคลับถูกใจกันทั่วหน้าเลยนะครับ อ๋อคนที่มาโพสต์ก็อาจจะเป็นแบบพิมพ์เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะสร้างเรื่องขึ้นมาไง
อ๋อเหรอครับ
แบบว่าไปเหมือนไปสนิทกัน3วันก็เหมือนแบบอารมณ์แบบนอกใจแฟนตัวจริงหรือเปล่าไปทำโน่นนี่นั่นถ่ายรูปไปกันลงรูป คนนั้นก่อนแฟนตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นนะ
แค่นี้
เปลี่ยนข่าวไหม
หมดแล้ว
นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะก่อนจะพักคุณผู้ชมนะพี่เต๋าฝากไว้ก่อนนะฮะใครที่มีปัญหาปวดเมื่อยนะคะปวดเมื่อยร่างกายแล้วก็ประสบอุบัติเหตุมากระดูกแตกกระดูกพรุนนะหรือว่าคนที่แบบว่าอายุเยอะๆนะคะอยากต้องการคอลลาเจนที่มันดีจริงๆคอลลาเจนดีจริงๆและเป็นคอลลาเจน type 3แล้วก็ type 2แล้วก็สามารถที่จะเห็นผลได้ถึง 90% นะคะคุณต้องกินตัวนี้ค่ะนะคะ V เจนนะคะค่ะ C+ นะคุณผู้ชมนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะคะเขาดูดซึมได้ 90% 2เนี่ยเขามีวิตามินซีใส่ให้ด้วย วิตามินซีมาจากอะไรนั่นก็มาจากผลเบอร์รี่จำไว้เลยนะคะ กินคอลลาเจนถ้าจะให้ได้ผลต้องกินคู่กับวิตามินซีแล้วต้องผสมแล้วต้องไม่คาว และที่สำคัญต้องอร่อยถูกปากและที่สำคัญต้องไม่อ้วนด้วยนะฮะเห็นผลเร็ว 90% และใช้ของดีผสมด้วยนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรจุใจกันเลยทีเดียวค่ะ
อ่ะโปรเลยนะครับวันนี้ 1 กล่องปกติราคา 1,190 บาทนะครับเหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับและถ้าใครสั่งนี้นะฮะจะได้ฟรีกับเพคอลลาเจนไปอีก 2 กระปุกเลยนะครับที่แถมให้แล้วก็แฟนรายการเราแถมฟรีกับทางด้านของ V-Gen Whitening Plus Cream ไปอีกนะครับดูแลเรื่องของใบหน้านะลดรูขุมขนของเราฝ้าจางลงแล้วก็ผิวกระจ่างใสนะครับรวมไปถึงแฟนรายการเรานะฮะแถมให้อีกนะการดูดวงฟรี 1 สิทธิ์นั่นเองก็สแกน QR Code นะฮะนัดดูดวงได้เลยนะครับใครสนใจนะฮะติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์นี้ได้เลยนะฮะ0647824446 หรือที่อีกเบอร์หนึ่งครับ 0815597826 ครับ LINE add ที่ VGen88 Facebook VGen ไทยหรือเว็บไซต์หรือช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับ จะเป็น Shopee เป็น Lazada True Shopping ได้หมดเลยคอลลาเจน VR กับ VGen C Plus ของเราเนี่ยราคาแค่ 999 บาทเท่านั้นครับ
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ